เช้านี้แฟนสิงห์บลูเป็นยังไงกันบ้างครับ น่าจะมีความสุขเดินยืดกันเต็มถนนแน่นอนนะครับ หลังจากที่สามารถบุกไปชนะ Nottingham Forest ได้ 1-0 คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปในฤดูกาลหน้านะครับ ก็จบอันดับที่ 4 ของตารางด้วย ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของข่าวบทสัมภาษณ์หลังเกมมีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้ง 90 นาทีเชียร์เชลซีแบบสุดมัน แนะนำสิงห์เลมอนโซดาครับ เดินเข้าเซเว่นเปิดตู้ก็อย่าลืมเลือกสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของชิงด้วยนะครับชิงเมจิกสปอนจ์ครับ เกมจบคราบหมดด้วยชิงครับ ก็ทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดนะฮะหรือว่าคราบสกปรกอื่นๆเนี่ยแค่จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้สารเคมีสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เฉพาะช่องปาล์ม3บาท5บาท ก็ซื้อ 10 แถม 3 นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ไปว่ากันถึงผลของฟุตบอล Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะฮะ บอร์นมัธครับ ก็เอาชนะเลสเตอร์ไป 2-0 ครับ ฟูแล่มแพ้แมนซิตี้ 0-2 นะครับ ซิตี้นี่เขาชิลอยู่แล้วนะเพราะว่าแต้ม อยู่อันดับที่ 3 แล้วก็เหนือกว่าในหลาย ๆ ทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ถ้าไม่เกิดพลิกล็อกแพ้ก็ แมนซิตี้ยังไงก็ได้ไปแล้วก็ชนะได้จริงๆนะฮะ 2-0 นะฮะมีลูกจักรยานอากาศสุดสวยของอิลคายกุโดกันด้วย ขณะที่อิปสวิชทาวน์ครับแพ้กับเวสต์แฮม 1-3 ลิเวอร์พูลครับที่เหลือ 10 คนเสมอกับพาเลส 1-1 แมนยูเพื่อนรักครับแหมเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-0 นะฮะทั้งที่ก่อนหน้านี้สถิติ Premier League นี่ระยำตำบอลไม่ชนะมาเรียกว่า 8 เกมติดต่อกัน นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ชนะวิลล่าได้ 2-0 วิลล่ามีใบแดงจุดเปลี่ยนสำคัญคือเอมิเลียโนมาร์ติเนสโดนใบแดงนะครับก็เลยทำให้เหลือ 10 คนนะฮะซึ่งสถานการณ์ก็เป็นใจเชลซีเข้าไปอีกนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลครับเล่นในบ้านอยู่ดีๆก็ทะลึ่งแพ้เอเวอร์ตันซะอย่างนั้น 0-1 เซาท์แฮมป์ตันแพ้อาร์เซนอล 1-2 ครับสเปอร์ครับนี่ก็ไม่เอาอะไรแล้วครับแพ้กับไบรตัน 1-4 แล้วก็วูฟครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ส่วนเชลซีเนี่ยก็เอาชนะทาง Nottingham Forest เจ้าถิ่นได้ 1-0 ครับได้จากเลวายโควิลนาทีที่ 50 นะครับโดยที่ 11 ตัวจริงนี่จัด line up ถูกใจคนดูมากนะฮะประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเกมรับใช้โทซินครับเล่นกับโควิลขวาเป็นริสเจมส์ซ้ายเป็นคูคูเรยากลางเนี่ยใช้เอนโซไกเซโดครับแนวรุกมีพาลเมอร์ซานโชมาดูเอเก้แล้วก็เนโต้นะครับก็ไม่ได้ใช้ไทริกจอชยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับ โดยที่หลังจากจบเกมนะครับก็เลยทำให้ตารางคะแนนนะฮะ เชลซีเนี่ยกลายเป็นสุดท้ายจบในอันดับที่ 4 เฉยเลยนะฮะอย่างที่เราทราบกันเนี่ยแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลนะครับขณะที่ รองแชมป์เป็นของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็อันดับ 3 เป็นแมนซิตี้ครับ อันดับ3ซิตี้ใน71 คะแนน เชลซีเนี่ย69 คะแนน อันดับ 4 นะครับนิวคาสเซิลอันดับ 5 66 คะแนน แล้วก็แอสตันวิลล่าอันดับ 6 66 คะแนนนะครับ ซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยประตูได้เสียเป็นรองทางนิวคาสเซิลส่วนอันดับที่7เนี่ยเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ จบที่ 65 คะแนนนะครับ ก็หลังจากจบเกมครับบทสัมภาษณ์ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็มาเรสกาพูดถึงการที่เชลซีได้ตั๋ว UCL นะครับ เขาบอกว่าผมมีความสุขมากด้วยหลาย ๆ เหตุผลครับ ผมคิดว่านักเตะสมควรได้รับสิ่งนี้ตั้งแต่วันแรก พวกเขาทำงานกันอย่างหนักทั้งสโมสรเจ้าของทีม ผู้อำนวยการกีฬา นักเตะทุก ๆ คนกำลังเดินหน้าเป็นทิศทางที่ถูกต้อง มักจะมีเสียงรบกวนต่างๆ มามากมายจากภายนอก ซึ่งมีมากกว่าภายในสโมสรอยู่เสมอ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันสำคัญกับเราทุกเกมอยู่แล้วนะครับ เราต้องการชนะในรูปแบบที่เราอยากเล่น วันนี้เนี่ยนักเตะทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะว่าเราปรับวิธีการเล่นตอนไม่ได้ครองบอลให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากแบบนี้ได้ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าผมคิดว่าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาเนี่ยเราเล่นได้ดีกันหลายต่อหลายเกมมาก แต่บางคนในสื่อก็บอกว่าเราเล่นไม่ดีเลยนะครับ ตั้งแต่มกราคม แต่วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าเราทำตามเป้า นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเราไม่เคยสงสัยในตัวนักเตะเลยนะครับ ความสงสัยมันมาจากภายนอกสโมสรทั้งนั้น เราโดนแซะว่าทีมเด็กเกินไปครับ ยังไม่ดีพอ หรือว่าไม่มีทางที่จะชนะเกมเยือนแบบในวันนี้ได้ แต่น่าเสียดายสำหรับพวกเขานะครับ เพราะนักเตะเรายังหนุ่มแน่น นะฮะยังหนุ่มแน่นกันทุกๆคนเลย ผมต้องพูดแบบภาษาอังกฤษ ผมต้องพูดว่ายังไงครับ ก็คือช่างหัวพวกแม่งไปเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห แกให้สัมภาษณ์แบบฟักแฟงแตงโมเลยอ่ะ แกโหดอ่ะนะฮะ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าผมไม่ได้คิดถึงช่วงซัมเมอร์เลยนะครับ เอาตรงๆวันนี้เนี่ยเราควรมีความสุขก่อน เพราะเราพาสโมสรกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากนี้เราจะเตรียมตัวสำหรับนัดชิงวันพุธครับ แล้วค่อยว่ากันต่อสำหรับฤดูกาลหน้า ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยบอกผมแค่ครั้งเดียวครับ ตอนแมนยู ยิงลูกที่2เนี่ยวิลลี่กาบาเยโรก็เป็นคนบอกผมว่า 2-0 นั่นคือข้อมูลเดียวที่ผมรู้ระหว่างเกม ผมบอกนักเตะแล้วว่าไม่ต้องสนใจครับแอสตันวิลล่า เราต้องโฟกัสกับงานของเราและชนะให้ได้นะครับก็พูดง่ายว่ามีคนกระซิบเหมือนกันอีกคู่หนึ่งนะฮะ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าผมภูมิใจมากๆนะครับ อันดับแรกเลยต้องให้เครดิตนักเตะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนในการพัฒนาของพวกเขา และเห็นพวกเขาเติบโตตลอดทั้งฤดูกาล นอกจากนี้เขาบอกว่าเราลงเล่นใน 4 รายการตั้งแต่เปิดฤดูกาล วันนี้เราการันตีได้ไป UCL แล้วนะครับ แล้วถ้าวันพุธเราชนะได้อีก เราพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือฤดูกาลที่ดีมากของเรา ขณะที่เลวายโควิลก็ออกมาสับนะครับ บอกว่าทุกคนพูดจาไร้สาระดูถูกใส่พวกเราเยอะมากตลอดทั้งฤดูกาล แต่ตอนนี้เรากลับมาหยุด ในจุดที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็มีสถิติของเลวายโควิลครับเรื่องฟอร์มโดดเด่นมากๆนะครับก็ลงเล่น 90 นาทีเต็ม 1 ประตูครับดวลกลางอากาศชนะ 100% ครับ 3 จาก 3 ครั้งเลยเคลียร์บอล 6 ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 6 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 89% ครับคะแนนจากฟุตม็อบเนี่ยได้ถึง 8.3 อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นก็คือโทซินครับครึ่งหลังก็ฟอร์มดีมากลงเล่น 90 นาทีครับดวลกลางอากาศชนะ 3 จาก 4 ครั้งก็คือ 75% เคลียร์บอล 12 ครั้งครับจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 12 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 90% วางบอลยาวแม่นยำแค่ 50% นะครับคะแนนจากฟุตม็อบอยู่ที่ 7.7 นะครับ ขณะเดียวกันมีภาพความน่าประทับใจก็คือท็อดโบลี่เนี่ยได้มาสวมกอดนักเตะเชลซี ในสนามครับหลังจากที่จบเกมนะครับรวมถึงเวดัตเอ็กบาลีก็ลงมาในสนามด้วยนะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเนี่ยหลังจากจบเกมครับเดวิดออนสตีนรายงานครับว่าแอสตันวิลล่าไม่พอใจครับมีดราม่าจังหวะที่อัลตายเบเยเดียรับบอลแล้วกลายเป็นว่าไปพลาดเกือบเสียประตู คือยิงเข้าไปแล้วด้วยแต่เขามองว่าเป็นการชาร์จประตูนะฮะเขาบอกเตรียมยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อ Premier League ครับหลังความพ่ายแพ้ต่อแมนยูทำให้พวกเขาชวดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกวิลล่ามองว่าเกมระดับนี้ควรได้ผู้ตัดสินที่มีประสบการณ์มากกว่าที่จะมาทำหน้าที่นะครับในตอนนี้ Premier League ได้รับการติดต่อเพื่อขอคำชี้แจงแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็มีเมื่อวานนี้เรอัลมาดริดแต่งตั้งชาบี้อลองโซเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ นอกจากนี้ครับไมเคิลโอเว่นเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เกรนฮอดเดนพูดถึงเกรนฮอดเดนตอนคุมเชลซีก็บอกเกรนฮอดเดนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามดึงตัวผมตอนผมไปที่เชลซีนะครับ ผมพยายามเข้าไปเขาพยายามผมเข้าไป พาเข้าไปในออฟฟิศครับผมคิดว่าเชลซีน่าจะกำลังจะเจอกับนอริชถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และเขาก็พูดกับผมตรงๆว่าอยากได้ตัวผมไปร่วมทีมแค่ไหนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วโอเว่นก็ไม่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับก็กลายเป็นว่าสุดท้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลไปนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับโอ้โหนี่เท่ากับเชลซีเนี่ย6นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยเชลซีแพ้แค่เกมเดียวก็คือการแพ้นิวคาสเซิลนะครับ ที่เหลือเนี่ยตอนนี้บรรดานักเตะเนี่ยโอ้โหโพสต์ภาพลง IG กันใหญ่นะฮะถึง การประสบความสำเร็จในการเล่น UCL นะครับส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆครับเกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานบอกว่าดูซันวาลาโฮวิชเนี่ยเตรียมเรียกว่าเปิดโอกาสในการย้าย ออกจากทีมไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของกันเนอร์เนี่ยฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยดูเหมือนว่า จะไม่ได้มองทางดูซานวาลาโฮวิชเป็น เป้าหมายแรกๆนะครับก็มีข่าว อาร์เซนอลในสนใจเกียวเคเรสนะฮะ ก็เขาเหมือนกับอาร์เซนอลให้ความสนใจกองหน้าคนอื่นๆมากกว่าประมาณนั้นนะครับช่วงหลังวาลาโฮวิชดูเงียบๆไปนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวซื้อขายอื่นๆนะครับก็ คอร์ตออฟไซด์เนี่ยรายงานวลาโฮวิชเพิ่มเติมครับบอกว่า เจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายมาเล่นใน Premier League นะครับโดยมีอาร์เซนอลกับเชลซีให้ความสนใจค่าตัวอยู่ที่ประมาณ42ล้านปอนด์นะครับ นอกจากนี้ก็ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับตีไว้เป็นลือไว้บ้างแต่ก็มีหลายกระแสรายงานเรื่องนี้ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีนะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งครับหลังจากที่ทีมเนี่ย qualify ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ขณะที่สื่ออื่นๆเนี่ยนะฮะมีรายงานยืนยันว่าคริสเตียน อีริกเซนจะอำลาแมนยูหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ น่าจะครบถ้วนครับ สำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามใครยังไม่ได้ชมไลฟ์หลังเกมจัดเต็มไปชมได้เลยนะฮะก็ใครมีความเห็นหลังจากที่เชลซีคว้าโควต้าไปเล่น UCL ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ